ในทุกช่วงปีเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก คนไทยจำนวนมากมักจะไปกราบไหว้พระตรีมูรติในฐานะเทพเจ้าแห่งความรัก เพื่อขอให้สมหวังตามความปรารถนาของตน แต่ก็มีหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นั้นเป็นพระตรีมูรติหรือพระศิวะ จากกรณีมีงานพิธีบวงสรวงองค์พระตรีมูรติหน้าศาลพระตรีมูรติหน้าลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีประชาชนเข้ามาร่วมเป็นจำนวนมาก เพื่อขอพรให้พบคู่รักแท้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หรือช่วงวันวาเลนไทน์นั่นเอง พระตรีมูรติเป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดู เป็นการอวตารรวมของพระเจ้าสูงสุดทั้งสามองค์ คือพระพรหม พระวิษณุ พระศิวะ โดยคำว่าตรีมูรติมาจากคำว่า ตรี หมายถึงสาม และคำว่า มูรติ หมายถึงรูปแบบ จึงหมายถึงรูปแบบของพระเจ้า จากข้อมูลหนังสือปริศนาแห่งมนตรา เขียนโดยทวีศักดิ์ กาญจนสุวรรณ ระบุไว้ว่า ตรีมูรติมาจากคำว่า ตรี หมายถึงสาม และคำว่า มูรติ หมายถึงรูปแบบ ดังนั้นคำว่า ตรีมูรติ จึงหมายถึงรูปแบบของพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามพระองค์ โดยประกอบด้วย พระพรหม พระวิษณุ พระศิวะ จึงเป็นหนึ่งในลัทธิที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ หากมองตามหลักปรัชญาคือ ผู้สร้าง ผู้รักษา และผู้ทำลาย เปรียบได้กับหลักธรรมที่ว่า เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป คนไทยมักเชื่อว่า พระตรีมูรติเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของการประทานความรัก แต่ความจริงแล้ว พระตรีมูรติจะประทานพรให้กับผู้ที่ทำความดีได้ทุกประการ มีการตั้งข้อสงสัยว่าพระตรีมูรติที่อยู่หน้าลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งคนไทยมักนิยมไปสักการะบูชาขอพรนั้น แท้จริงไม่ใช่พระตรีมูรติที่มีสามเศียร แต่เป็นพระปัจจมุขี หรือพระศิวะห้าเศียร เนื่องจากพระตรีมูรติเป็นการรวมกันของเทพเจ้าสูงสุดสามพระองค์ พิพิธภัณฑ์ศิลปะเคยให้ข้อมูลลักษณะของพระตรีมูรติว่า พระตรีมูรติจะมีสามเศียรหกกร แทนองค์พระพรหม พระศิวะ พระนารายณ์ สามพระมหาเทพของฮินดู ถือเทพอาวุธและคัมภีร์ ตามที่สามมหาเทพจะทรงถือตามคติโบราณ ส่วนที่หน้าห้างศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่พระตรีมูรติ แต่เป็นพระศิวะปัญจมุขี หรือพระศิวะห้าเศียร คือพระสดาศิวะ และพระสทาศิวะ พระศิวะในรูปสูงสุดในศิลปะอินเดีย สร้างให้มีสี่ถึงสิบกร ในศิลปะขอม สร้างให้มีสี่ถึงสิบกร ในศิลปะรัตนโกสินทร์นั้นมีเพียงสี่กร โดยคงลักษณะไว้คือทรงมีห้าเศียร มีดวงจันทร์อยู่บนพระเกศาบนสุด เป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะอย่างชัดเจน โดยมีเพจดังกล่าวระบุอีกว่า รูปพระสทาศิวะของเดิมอยู่ที่วังเพชรบูรณ์ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งเซ็นทรัลเวิลด์ ก่อนจะมาสร้างใหม่ และเรียกกันว่าพระตรีมูรติ ซึ่งครั้งหนึ่งทางเซ็นทรัลเวิลด์ได้เชิญพระราชครูมาประกอบพิธี โดยระบุการย้ายองค์พระตรีมูรติ แต่ทางพระราชครูไม่ได้ทำให้ พร้อมระบุว่าองค์นี้เป็นพระสดาศิวะไม่ใช่พระตรีมูรติ